ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ นะวันนี้ก็จะมารีวิวการ เบิกเงิน ของบริษัท AMG Group นะครับผมก็ตอนแรกเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้ว หรือว่ายังไม่สมัครนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัคร ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับงั้นเราก็ มาเข้าสู่ระบบกันเลยครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีนะครับก็อยู่ใน ช่วงที่เราเริ่ม ทำธุรกรรมการเงินได้นะครับคือบริษัทนี้เขาจะให้ทำธุรกรรมการเงินตั้งแต่เวลานะครับเก้าโมง เช้าถึงสี่ทุ่ม นะครับถ้าหลังจากนั้นจะไม่สามารถทำได้นะครับผม นะก็มารอนิดนึงช่วงเช้าว่าอาจจะเข้าเว็บช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผู้คนมากมายก็ หลั่งไหลเข้ามาทำธุรกรรมการเงินนะครับผม ฮะก็ มาดูกัน อ่าเนี่ยตอนนี้ก็ผู้คนเข้ามาแล้วร้อยกว่าคนนะครับร้อยร้อยสิบสามคนนะครับ อันนี้อ่าแล้วก็มาดูที่นี่ ของผม ตอนนี้เรามียอดเงิน หนึ่งพัน แล้ว แล้วก็ จะเบิก หนึ่งพัน เพราะว่าบริษัทนี้เขาให้ เบิก ครั้งละ หนึ่งพัน ต่อวันนะครับวันหนึ่งได้หนึ่งครั้ง นะครับเอามาดูกันครับ ไปกันช้าๆสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ต้องรอนิดนึงฮะเพราะว่าคนเยอะ การเข้าวงเข้าเว็บก็จะช้านิดนึงฮะ ช่วงเวลานี้ <laughs> อ่า เอ้ย รอครับ ธรรมดาครับช่วงเช้าฮะคนเข้าเว็บไซต์มาเยอะก็ระบบก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม นั่น เว็บล่มครับ จึงมี ยังไง อ่ะมาแล้วครับ ก็มาต่อ ก็กดตรงนี้เลยครับถอนเงิน ปึ๊บ รอ อีกแป๊บ เข้าใจครับเราต้องอดทนครับเพราะว่าช่วงเช้าเปิดให้ถอน คนก็หลั่งไหลเข้ามาก็ทำให้ระบบช้านิดนึงนะครับผมก็ ตั้งใจครับอดทนครับ อ่ะมาแล้วครับ ก็มาอยู่หน้านี้ก็สามารถถอนเงินได้นะครับก็มาดูกันครับยอดเงินคงเหลือนะครับ ยอดเงินคงเหลือก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถอนเงิน ก็นี่เลยนะครับท่านสามารถถอนเงินได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและสามารถถอนเงินได้วันละหนึ่งครั้ง เนี่ยฮะเวลาเห็นไหมครับดูเวลาเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเท่านั้น อันนี้เรามากดถอนเลยครับผม ก็โอเคนะครับระบบ นะก็ รอครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้คือต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาละ ก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ การยืนยันการถอนเงิน ยืนยันการถอนเงิน ยืนยันการถอนเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทจากหมายเลขสมาชิกก็คือเลขสมาชิกของเราเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับก็กดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยยืนยันการถอนเงินปั๊บ พอเรากดยืนยันตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวระบบก็จะเอาเราเข้าไปสู่การจับคู่เพื่อที่จะหาคน มาโอนเงินให้กับเรานะครับก็เดี๋ยวรอให้หมดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนั้นให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงตอนรอการจับคู่นะครับผม นี่ก็กดตรงนี้ก่อนรอให้ระบบมันรันนะครับผม อ่า พอจากกดตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่เลยครับก็มาถึงหน้าตานี้ก็คือ เนี่ยถอนเงินนะฮะ ยืนยันการถอนเงินเสร็จกรุณารอจับคู่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงสามารถตรวจสอบได้ ในเมนู รายรายละเอียดการเงินนะครับก็คือตรงนี้นะครับรายละเอียดการเงินตอนนี้ก็วงเล็บนี้ก็คือรายเราที่ถอนนะครับที่เราตั้งถอนไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เงินที่เหลือก็ แน่นอนครับก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับเพื่อจะดูว่าเราจะพูดได้หรือยังก็คือไปดูที่ รายละเอียด การเงินนะครับผม ฮะพอกดรายละเอียดการเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะอยู่หน้าตานี้นะครับก็ให้เรามากดที่นี่นะครับ รายการถอนเงินนะฮะคลิกมาเลยครับนี่ฮะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถอนเงินนี่รายการ หนึ่งพัน บาทจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทฐานะรอการ จับคู่นะครับก็จากนี้คือรอนะฮะจับคู่ได้ แล้วเดี๋ยวทางทางนั้นน่ะเขาก็จะโอนเงินมาให้เราแล้วก็ มันก็จะเด้งมาที่ระบบเรา นะครับก็ รอดูตอนนั้นครับผมแล้วว่าเป็นยังไงนะครับไปด้วยกันนะครับไปกัน นะในช่วงระหว่างที่รอฮะแล้วก็ให้เราดู เราสามารถไปหน้าอื่นก็ได้ปิดเว็บไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับอันนี้แต่ผมอยากให้มาดูนี้เห็นไหมก็คือก็จะเหลือตรงนี้ สีแดงวงเล็บก็คือเงินเราถอนนะฮะเงินเราคงเหลือก็ประมาณนี้นะครับผม นะก็รอ ครับก็ จากที่รอ รู้สึกว่ามีคน เตรียมตัวแล้วนะครับก็นี่ฮะ สองสามนาทีที่แล้วก็จับคู่ได้แล้วนะครับก็ไปดูกันครับ จากที่รอมาแสนนานนะครับการจับคู่การถอนเงินนะครับ อ่า ก็ นี่ฮะพอการจับคู่เรียบร้อยแล้วก็จะเกิดหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็รอ ให้เราไปดูคนที่เขาจะโอนเงินมาให้เรานะครับผม ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็รอการโอนเท่านั้นแล้วเดี๋ยวพอโอนเสร็จ ก็มาดูกันครับว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเพื่อที่เราจะยืนยันให้ ให้เขาให้เขาทำงานได้ต่อไปนะครับผม ก็ รอสักครู่นะครับผม ครับผม จากที่เรารอ นะฮะรอเขาโอนเงินมาให้เราแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมา เนี่ย ยืนยัน การโอนนะครับ อ่า ว่าถูกต้องไหม นะครับผมเราก็มาเช็คนี่ฮะ เขาก็ส่งสลิปมาให้เรา ก็เรียบร้อยนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ฮะกดยืนยันตรงนี้นะครับผม ยืนยันเลยครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ การถอนเงินนะครับผม ก็ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม สลิป